ก็เป็นการรับรางวัลนะคะ ของมวยแชมป์ปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสามค่ะ
หนึ่งแสนบาทครับพร้อมกับ
นิติกรก็ได้รับไปหนึ่งแสนบาทค่ะ
ปูนเสือห้าตันครับ อันดับสามครับได้แก่ โชควิทิตโชคบางแสนครับ รับเงินรางวัลหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท พร้อมกับปูนอีกห้าตันครับนี่ครับเงินรางวัลครับ อันดับสามของปูนเสือ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท และรองชนะเลิศปีนี้ครับ ไม่เสียใจครับเขาคือ
ยอดนาที
ยอดนาทีประดุงชัยมวยไทยยิม
อ่ายังได้อยู่นะคะ
รับเงินรางวัลก่อนครับ สามแสนบาท
ได้สามแสนนะคะ
พร้อมกับ ปูนเสืออีกห้าตันครับ ไม่เป็นไรครับ และแชมป์ปูนเสือตัวที่ยี่สิบสาม
อ่าแบ็คแบ็ค
แก่
แบ็ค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 อ่า
ปตท ทองทวี รับเข็มขัดปูนเสือไปก่อนครับนี่แหละครับขอเสียงปรบมือให้กับเป็กปตททองทวีแชมป์ปูนเสือตัวที่ยี่สิบสามครับ และรับเงินรางวัลครับ ไปเต็มๆหกแสนบาท
เย้
และที่สำคัญที่สุดครับ นี่ครับปูนเสืออีก
อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ
ห้าตัน
การรับรางวัล ปูนเสือตัวที่ยี่สิบสามค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะ ของสนามมวยช่องเจ็ดสีค่ะคึกคืนนะคะอ่า
และที่สำคัญที่สุดครับถ้วยเกียรติยศปูนเสือ เขาคือเป็กปตททองทวี
เอาละค่ะปล่อยตัวยกคู่ที่สี่มวยคู่เอกนะคะ ฝ่ายแดงไปฝ่ายน้ำเงินยอดนาที น็อกแล้วนะคะ ก็เป็นเจ้าเป็กนะคะชนะน็อกไปในยกที่สี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะมวยคู่เอกของวันนี้ค่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะพี่ๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ